สวัสดีค่ะ หาเงินง่ายๆได้แค่ปลายนิ้วมาแล้วค่ะ วันนี้นะปูจะมาถอนเงินจากแอป Scratch Card นะคะ ของค่าย Givvy ค่ะ เพราะว่าได้ยอดถอนแล้วล่ะนะคะ เอาเป็นว่าเข้าสู่ภายในแอปพลิเคชันกันเลยจ้า เมื่อเพื่อนๆเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะอยู่หน้าหลักเลยนะ เป็นหน้าขูดบัตรนั่นแหละนะ ก็ฟรี 3 ห้องนะคะ เขามีขีดจำกัด ห้องละ 20 ครั้งเท่านั้นนะ แล้วก็ห้องสุดท้ายนะคะ ไม่ฟรีแต่เขาให้ตั๋วทองเรามานะ ถ้าเราสะสมตั๋วทอง 20 ใบเมื่อไหร่นะคะ ก็สามารถเล่นห้องนี้ได้นะ แล้วก็สะสมได้สูงสุดที่ 20 ใบนะคะ แล้วตั๋วทองนี้ได้มาจากไหน ได้มาจากการลุ้น 3 ห้องข้างบนนะคะ แล้วก็ในเมนูเช็คอินนั่นเองค่ะ ไปต่อที่เมนูที่ 2 Give Away นะคะ ก็เป็นการ ชิงโชค วางตั๋วเขียวนะ ตอนนี้ตั๋วเขียวของปูก็มี 3,481 นะคะ จะเอาห้องไหนดี <laughs> เอาที่ 100 ดอลลาร์ก็แล้วกันนะคะ จอย ใส่ไปเลยนะคะ 3 4 8 1 เอาให้หมดเลยนะ เผื่อฟุกนะคะ เผื่อฟุกไปที่พรีเมียม ก็จะเป็นตั๋วทองนะคะ ลงไปเลยที่ 100 ดอลลาร์เหมือนกันนะคะ คลิกให้หมดเลย 321 จอย โอเค หมดแล้วนะคะ มีข้อเสนอนะคะ หน้าสุดท้าย ถ้าเพื่อนๆทำภารกิจรายวันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็คือการขูดบัตรนั่นเอง แต่ว่ายังไม่พอใจในคะแนนนะคะ ก็สามารถมาทำงานเสริมที่หน้านี้ได้นะ ก็อ่านดูรายละเอียดกันให้ดีก็แล้วกันนะคะ ว่าเขามีเงื่อนไขยังไง ก็จะมีทั้งในเรื่องของการโหลดแอป การเล่นเกม หรือการทำแบบสำรวจนั่นเองค่ะทีนี้เราจะไปถอนเงินค่ะ คลิกที่รูปโปรไฟล์นะคะ แล้วก็ไปที่ withdraw ตอนนี้ยอดปูถอนได้ที่ 1.13 USD นะคะ แล้วก็จะมาเลือกกระเป๋า True Money เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งขั้นต่ำของ True Money Nana ก็คือ 0.69 USD นะคะ แล้วก็มีหลายกระเป๋านะ แต่ละกระเป๋านะคะก็จะมีขั้นต่ำด้วยเช่นกันค่ะ มาคลิกที่ True Money Confirm หลังจาก Confirm นะคะ เขาก็จะให้เรานั้นกรอกเบอร์โทรศัพท์ ที่ใช้สมัคร True Money นะคะ ตามด้วยจำนวนเงินนะ แล้วก็ถ้ากรอกเรียบร้อยแล้วล่ะนะคะ ก็ให้คลิก Confirm ค่ะ หลังจากที่เราคลิก Confirm นะคะ ก็ขึ้นหน้านี้มาเพื่อเป็นการยืนยันอีกรอบนั่นเองค่ะ ว่าเราถอนยอดนี้ไป True Money ก็คลิก Confirm อีกรอบค่ะ หลังจากที่เราคลิก Confirm อีกรอบนะคะ ก็มาหน้านี้เขาให้ยืนยันตัวตนนั่นเองแหละนะคะ ในขณะที่เรายืนยันตัวตนนะคะ จอก็จะเป็นสีดำนะคะ เพราะว่าไม่สามารถบันทึกหน้าจอในขั้นตอนนี้ได้นั่นเองค่ะ ปูก็งงเหมือนกัน ว่าก็ถอนมาหลายครั้งแล้วนะคะ วันนี้ทำไมให้ยืนยันตัวตนนะ ก็ทำตามเงื่อนไขของเขาไปนะคะ ก็ให้คลิกที่ Verify นะคะ ปุ่มข้างล่างนั่นเองค่ะ ก็ทำตามขั้นตอนนะคะ หลังจากที่เราคลิก Verify นะคะ ก็จะมาที่หน้ากล้องนะคะ เขาจะให้เราเซลฟี่นั่นเองค่ะ หลังจากที่เรายืนยันตัวตนนะคะ ด้วยการเซลฟี่แล้วเนี่ย ก็ผ่านแล้วนะคะ ก็มาหน้านี้นะคะ ขึ้นมาบอกเราว่าการถอนเงินของเราสำเร็จแล้วนะ ปูจะปิดนะคะ แล้วก็พาเพื่อนๆไปดูที่ประวัติค่ะ รอบนี้นะคะ มีการหักค่าธรรมเนียมไปนะ เมื่อกี้ถอนอยู่ที่ 1.13 ตอนนี้เหลือที่ 1.12 USD ค่ะ ถอนวันที่ 24 เดือน 9 ปี 2024 เวลา 2 ทุ่ม 31 นาทีค่ะ ตรงนี้นะคะ เขาก็ขึ้น status ว่า pending ก็คือกำลังตรวจสอบกำลังดำเนินการค่ะ ทีนี้เราก็รอเงินเข้าค่ะ เอาละค่ะ มีสัญญาณมาแล้วนะคะว่าการถอนเงินของเรานั้น เสร็จสิ้นแล้วเรียบร้อยนะคะไปดูประวัติ ถูกติ๊กถูกแล้วล่ะนะคะ การถอนเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้ไปดูบิล True Money ค่ะ นี่คือบิล True Money นะคะที่เราถอนเงินจากแอป Scratch Card เมื่อสักครู่นี้ค่ะ วันที่ทำรายการ 24 กันยายน 2567 เวลา 20:33 นาทีค่ะ จากยอด 1.12 USD นะคะ ก็แปลงเป็นเงินไทยได้ที่ 34 บาท 86 สตางค์นั่นเองค่ะ ทีนี้กลับไปที่แอปค่ะ กลับมาที่แอปนะคะ ตอนนี้ทั้งตั๋วเขียวตั๋วทองก็หมดแล้วนะคะ เพราะว่าส่งเข้าห้องชิงโชคไปแล้ว แล้วก็คะแนนเหรียญของปูนะคะ ก็ลดลง ก็ตั้งหน้าตั้งตาเก็บกันต่อไปนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะหารายได้เสริม หรือสนใจนะคะแอปนี้นะ ก็สมัครผ่านลิงก์ของปูได้เลยนะคะ เดี๋ยวปูจะวางไว้ให้ ยืนยันอีกรอบนะคะว่าแอปนี้ เล่นง่ายโอนไวได้จริงด้วยค่ะ และใครมีข้อสงสัยอะไรยังไงหรือว่าอยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็ฝากข้อความไว้นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย สุดท้ายขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมวิดีโอนี้ เจอกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ